ทราบก่อนว่าเขามีอาการลองโควิดหรือไม่ จะสามารถจัดการดูแลได้อย่างเหมาะสม แล้วก็เกิดความปลอดภัยแล้วก็ฟื้นฟูสภาพได้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมโดยเร็วครับ ก็คิดว่าโรคนี้น่าจะน่าจะเป็นกับเราไปยาวนานนะครับ และยิ่งในช่วงที่เราเปิดประเทศเปิดเมือง เปิดหน้ากากกันแล้วในเดือนหน้าที่อาจจะมีแผนที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ โรคนี้ก็อาจจะเป็นโรคที่มีมากขึ้น แต่ว่าโอไมครอนก็เป็นโรคที่ดูเหมือนจะไม่รุนแรงนะครับ แต่ว่าลองโควิดเนี่ยมันกลับว่าจะมีปริมาณที่เยอะ ถ้าบอกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเรามีประชากร ล้านคนเนี่ยที่เป็นป่วยเนี่ยก็ สี่แสน คนทีเดียวนะครับ คราวนี้พื้นที่ในกรุงเทพมหานคร โซนนี้ก็เป็นโซนที่มีการระบาดค่อนข้างจะเยอะ ผมคิดว่า จะมีคนที่เดือดร้อนจากภาวะลองโควิดเยอะเหมือนกัน ซึ่งโรงพยาบาลไทยนครินทร์ก็เป็นโรงพยาบาลที่ขนาดใหญ่นะครับ ที่สามารถจะรองรับดูแลได้ และเราสามารถจะกระจายไปทาง คลินิกต่างๆ ที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะโรคของเรานะครับ ก็คิดว่าสามารถจะรับบริการได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ เด็กหรือเป็นเฉพาะโรคเฉพาะทางนะครับ ก็คิดว่ารองรับได้ได้ดีครับ ค่ารักษาโดยทั่วไปโรงพยาบาลของเราก็เป็นโรงพยาบาลที่พยายามที่จะมีคุณภาพมีคุณธรรมแล้วก็ราคาเข้าถึงได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะทำราคาตอนนี้ทำมาแล้วล่ะครับ ในราคาที่ต่างๆที่เข้ามาในเฉพาะโรคหรือเข้ามาตรวจโดยโดยภาพโดยรวมเนี่ยราคา ขั้นต่ำแล้วก็มีราคาที่ยากขึ้นไปตามลำดับที่ขึ้นกับอาการของเขานะครับ คุณหมอก็จะดีไซน์ว่าคนนี้ควรจะเข้าแพ็กเกจไหนนะครับ เหมาะให้ให้ตรงกับตัวตัวตนของให้คนนั้นที่เกิดสภาวะความเสี่ยงขนาดนั้นครับ